มาต่อกันที่ย่าน Kuromon Market นะครับ ย่าน Kuromon Market เนี่ยก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่เราสามารถมาหาของกินแบบ street food ได้นะครับ street food ที่เนี่ยก็จะมีทั้งแบบซีฟู้ดแล้วก็ทาโกยากิแล้วก็เทมปุระนะครับเป็นอาหารทะเลสดๆเลยในถนนเส้นนี้เขาเปิดตั้งแต่ตอนเช้านะครับก็ประมาณเก้าโมงเช้าจนถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับก็เพื่อนคนไหนสนใจที่จะมานะครับก็ลงที่สถานี station ฮิบะฮิบายาชินะครับแล้วก็ออกทางออกที่เก้านะครับเดินมานิดเดียวเองประมาณสักห้าสิบเมตรก็ถึงแล้วครับผมมาถึงร้านแรกก็เจอแล้วฮะอันนี้ฮะนี่ครับขาปูทาราบาเนื้อต่างๆสวยๆงามๆเลยฮะเรามาทานเนื้อวากิวกันนะครับเนื้อวาซูชิวากิวเอามาจับไปดูหอยนางรมญี่ปุ่นนะครับตัวหนึ่งเก้าร้อยแปดสิบเยนก็ตกอยู่ประมาณสักสองร้อยยี่สิบบาทนะครับส่วน scallop นะครับ scallop ย่างเสียบไม้นะ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนนะครับหอยเชลล์อบไอน้ำนะครับน่าทานมากตัวใหญ่มากเลยอาหารทะเลที่นี่นี่ร้านนี้นะครับหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะฮะดูฮะใหญ่เท่ากับ ไอโฟน สิบสี่ เลยนะครับแบบตัวใหญ่มากตัวนี้เนี่ยเก้าร้อยแปดสิบเยนนะครับก็ประมาณสักสองร้อยยี่สิบบาทนะครับก็เขาแกะให้เรียบร้อยตัวใหญ่มากจริงนะครับผมว่าหอยสุราษฎร์บ้านเรายังสู้ไม่ได้เลยนะนี่นะครับคุณนี่ต้องถือต้องซูมมาใกล้ๆโอ้ oyster ตัวใหญ่กับเลมอนนะครับเขาหั่นมาเรียบเออคือเขาแกะมาให้เรียบร้อยเลยนี่ไม่ได้ติดมาเลยนะครับจะไปทานดูกันหวานไหมอืมสดมากครับมันมีน้ำเค็มๆอ่ะแล้วก็หวานมากกัดลงไปนี่แบบโอ้โหสุดฟินมากนะฮะอันนี้อือหืออือหือแต่ลืมคิดไปนะครับว่าเสี่ยงต่อท้องร่วงหรือเปล่าเพราะกลัวเชื้อแบคทีเรียแต่ว่าไม่เป็นไรครับมั่นใจความสะอาดของญี่ปุ่นนะครับมาแล้วต้องโดนครับไหนๆมาญี่ปุ่นแล้วไม่ทาน oyster ญี่ปุ่นนี่มาไม่ถึงญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว เดี๋ยวเมนูถัดไปนะฮะ scallop เสียบไม้ผมออเดอร์แบบตัวใหญ่เบ้งฮะใหญ่เท่านี้ใหญ่กว่านี่ไม้ละ หนึ่งพันหกร้อย เยนนะครับ มาแล้วครับ เมนูถัดไปนะครับ scallop scallop เนี่ยตอนที่สั่งเนี่ยจำได้ว่าไซส์มันเท่ากันนะ แล้วก็ตัวใหญ่มากเหมือนตัวบนเลย แต่ว่าทำไมมาถึงมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ เดี๋ยวลองดูก่อนหวานไหมเนี่ยอืมอืมหวาน นุ่ม มันสดอ่ะไม่มีกลิ่นด้วย อร่อยครับในการนี้ผ่านครับผ่าน
Oyster ร้านนี้นะครับ คือมันชิ้นใหญ่มากแล้วพอกินเข้าไปก็คือแบบมันหนา มันหวานสุดเลยเกิดมาไม่เคยกินที่อร่อยเท่านี้มาก่อนเลยเพราะว่าของที่บ้านเรามันจะเป็นชิ้นเล็กๆบางๆแล้วกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อันนี้แบบมันหนาเต็มคำ
Kuromon Market street food นะครับ เราไม่ควรมาตอนเย็นนะครับ ก็เขาเปิดกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มหรือบางวันก็สองทุ่มนะครับ ก็เพื่อนคนไหนนะครับ มีเวลาในช่วงยามเช้าก็ช่วงกลางวันนี้ก็มาเดินหาของกินบริเวณนี้ได้ อันนี้ก็ซูชินะครับ นี่เขาก็จะแลกกันสดๆแบบนี้เลยครับเนี่ยเป็นปลาทูน่านะครับปลาทองด้วยครับ คุณภาพของทูน่าที่นี่สดจริงๆนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าร้านโอบายากิครับแล้วอันนี้ครับโอบายากิคือขนมญี่ปุ่นชนิดหนึ่งครับ อันนี้ชวนสั่งรสคัสตาร์ดมาที่จริงร้านนี้เขาจะขายเป็นสองรสมีรสถั่วแดงแล้วก็รสคัสตาร์ดเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า อันนี้จับแล้วร้อนๆมือเลยเนี่ยต้องเป่าก่อน ส่วนตัวคิดว่าครีมจืดไปหน่อย แป้งเหนียวเหนียวหนาๆอืมคิดว่าเฉยๆ
ร้านนี้จะเป็นร้านขายสเต็กนะฮะ น่าจะเป็นเนื้อโกเบนะฮะ เพราะว่าเขาได้ป้ายทองด้วยนะครับ แต่ชิ้นหนึ่งนี่ราคาโดนใจมากนะครับ ประมาณชิ้นหนึ่งก็หลักหลักหมื่นฮะ หมื่นกว่าเยนทั้งนั้นเลยครับ
เมื่อกี้นะครับพี่พนักงานเขาบอกว่าวิธีการดูเนื้อโคเบดูยังไง นี่ครับเขาจะบอกว่าถ้าเป็นเนื้อโคเบอ่ะมันจะมีโลโก้ตรงนี้โลโก้ตรงนี้แบบเหมือนแอปพรูฟว่าอันนี้เป็นเนื้อโคเบ แล้วร้านนี้ก็จะได้รางวัลโคเบด้วยตรงนั้น
อันนี้เนี่ยเขาขายเนื้อสเต็กนะครับ มีทั้งเนื้อมัตสึสกะ แล้วก็เนื้อโกเบนะฮะ แล้วใครเนี่ยที่สั่งเนื้อโกเบเนี่ยเขาก็จะมีป้ายทองทองแบบนี้มาให้เราเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นสเต็กเนื้อที่เราเลือกกันในวันนี้นะ มาเป็นแบบจานทองน่าทานมากดูเนื้อสิครับ เดี๋ยวเรามาทานกันว่าจะนุ่มแค่ไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ฮะที่ผมชอบเนี่ยฮะเขาก็จะมียากิโซบะด้วยนะครับ ยากิโซบะเนี่ยเขาก็จะทำให้เชฟเนี่ยทำแบบมาให้เราครึ่งหนึ่งแล้วก็มาอยู่บนโต๊ะเป็นกระทะร้อนๆแบบนี้ให้เราทานแบบร้อนๆได้เลยนะครับ ก็เป็นเมนูที่แบบ สุดๆนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆดูท่าแอคท่าผมเลยครับ <laughs> แอคท่านี่เกินเบอร์ของรสชาติเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมก่อนว่าเนื้อเนี่ยรสชาติอร่อยหรือเปล่านะครับ จิ้มเกลือนิดนึงนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่วาซาบิสักหน่อยนึงดีกว่า เพิ่มรสชาตินะครับของเนื้อ ให้มันขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยครับ มันละลายในปากไปเลยครับ ยุ่ยมากกับเนื้อมันนุ่มจริงๆครับ มาญี่ปุ่นนี่ไม่ผิดหวังจริงนะแล้วก็ราคาเนื้อเนี่ยไม่แพงด้วยถ้าเทียบกับบ้านเราบ้านเรานี่โลนึงจะมีเป็นหมื่นนะฮะ
นี่ครับเดี๋ยวเราลองมากินเนื้อในบนกระทะจากยากิโซบะครับเส้นลองดูกันไอ้นี่นี่เขาทำนุ่มมากแล้วมันเวลาเคี้ยวก็จะเด้งมากเลยตอนนี้เนื้อเนื้อนี้เป็นเหมือนแบบเนื้อต้มมากกว่าเนื้อต้มอร่อยดีหวานหวานกินเข้าไปก็หวานถ้าเทียบกับโคเบอันนี้ยังไงก็กินขาดอยู่แล้วในความนุ่มอันนี้มันเป็นเนื้อตุ๋นมันจะแบบมี texture แบบหนืดๆหน่อยด้านนี้มันกินเขาละลายเลย ที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือยากิโซบะที่นี่เขาทำบนเตาเทปันยากิเลยเวลาเวลากินอ่ะจะรู้สึกว่ามันอุ่นตลอดเวลามันร้อนตลอดเวลาแล้วกินจะอร่อยมากไม่เย็น
ตรงร้านหัวมุมเลยนะครับ เป็นร้านอาหารขายอาหารทะเลสดๆนะฮะ มีทั้ง king crab มีทั้ง abalone มีทั้งอูหีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะออเดอร์อะไรกันในมื้อนี้นะครับ ไปครับ เจออูหีนะครับ กล่องนี้เนี่ย สองพันห้าร้อย เยนนะฮะ ก็เป็นอูหีสวยๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ร้านนี้นะฮะ เราก็ลองสั่งขาปูทาราบะนะครับ ขาปูทาราบะหรือ king crab เนี่ยที่นี่เนี่ยเขาขายดูใหญ่กว่าหน้าผมนะฮะ สี่พันห้าร้อย เยนนะครับ เดี๋ยวเราลองออเดอร์ดูว่ามันจะสดหวานหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อสดนะครับ โอ้ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ดูตัวเท่าฝ่ามือเลยนะครับ หอยเป๋าฮื้อสด เดี๋ยวเราต้องโดนฮะสามเมนู โอเค this one เมนูแรกมาแล้วครับ หอยเป๋าฮื้อนะครับ ตัวเบอเริ่มเลย แล้วเขาก็เอาไปทำบนกระทะเทปันยากินะครับ หั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันเนื้อมันก็จะแข็งๆกรุบๆกรอบๆ มีกลิ่นพริกไทยแล้วก็เนยนิดนึงนะ
ไปชิ้นหนึ่งไม่ชัวร์
อืมไม่ กินแค่ชิ้นเดียวพอแล้วเพราะว่า กินทุกร้านคืนนี้ตั้งแต่ไม่ต้องทานอะไรแล้วเนี่ยขาปูทาราบะร้อนๆนะครับ แต่ก็เสิร์ฟคู่กับน้ำเนี่ยน้ำใสๆไม่รู้ว่าน้ำนี่คือน้ำอะไรนะครับ เดี๋ยวขอชิมดูก่อนว่าน้ำอะไร อืม มันเหมือน น้ำส้มสายชูแต่มันก็ ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รู้อะไร อ่ามาแล้วขาปูทาราบะ คือถ้าไม่มาพร้อมเปลือกแบบนี้เนี่ยนึกว่าเป็นปูอัดก้อนนะฮะที่ขายในเซเว่นนะครับ แล้วก็มาแบบเป็นขาแบบนี้ ขาที่เราเลือกเนี่ยก็ขาใหญ่นะครับ อยู่ที่ เอ่อ สี่พันห้าร้อย เยนนะครับนี่ครับมาแบบนี้เลยโตๆชิ้นโตๆแบบนี้ เดี๋ยวมาชิมดูก่อนเป็นไงบ้าง อืมเข้าปากอืม อืม หวานมาก แบบหวานแบบหวานมากครับ แต่สัมผัสนี่ก็คล้ายๆปูอัดเลยฮะ ปูอัดที่เป็นก้อนแบบนี้นะฮะในเซเว่นจะมีขายนะครับ คือสัมผัสเหมือนกันแต่ว่าความหวานไม่เหมือนกัน
อันนี้นะครับก็จะคือหอยเม่นแล้วข้างในถ้าผ่าออกไปก็จะเป็นอูนิสีเหลืองๆ อันนี้ก็จะเป็นโอโตโร่ครับเป็นเนื้อทูน่าชั้นดีของญี่ปุ่นคือปลาทูน่ามันจะมีเป็นหลายเกรดแล้วก็ปลาตัวหนึ่งจะมีหลายเนื้อด้วยอันนี้ก็จะเป็นอันที่ดีที่สุดของปลาทูน่า อันนี้เราเพิ่งผ่านมาจากร้านปูทาราบะว่ามาเจอร้านซูชิอันนี้ ร้านซูชิอันนี้น่ากินมากมีไอ้นี่เป็นปลาทูน่า โอโทโร่แล้วก็มีอูนิเลือกกล่องนี้เพราะว่าอยากกินทูน่าพอดีแล้วก็มีอูนิด้วยก็เลยเนี่ยแหละ perfect เลย
ในย่านตลาดปลาร้านนี้น่าสนใจมากนะฮะเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับแล้วเราก็ช้อปปิ้งนะครับเลือกแล้วก็เดี๋ยวไปให้เขาทำได้นะฮะอย่างอันนี้ครับปลาไหลทั้งตัวเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ซูชิโอโทโร่นะฮะซูชิโอโทโร่ สามพัน เยนนะครับนี่ หรือว่าจะเป็นอูงินะฮะอูงิก็มีนี่ อันนี้ก็เป็นกุ้งกุ้งตัวใหญ่ลายเสือนะครับ ตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เยนแล้วก็อูงินะ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ก็ร้านนี้แบบถือว่าโอเคมากแล้วก็นี่ก็เป็นโอโทโร่ซาเซมินะครับ หอยโอตาเตะนะครับ ก็ หอยเชลล์ญี่ปุ่นตัวใหญ่ๆเลยนี่ หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะครับ ก็แบบเออร้านนี้แบบสุดยอดนะน่าทานมาก แล้วก็ช้อปปิ้งนะหรือว่าเพื่อนคนไหนนะชอบเป็นขาปูทาราบะนะเขาก็มีหลายไซส์นะอันนี้ สี่พัน เยน ห้าพัน เยน หกพัน เยนมีหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็นพวกของสดเนาะ เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นพวกซูชินะฮะ ก็จะมีพวกทูน่า แล้วก็แซลมอน หนวดปลาหมึกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ซูชิเลยน่าทานนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแบบเคาน์เตอร์สดนะฮะของสดนี่ก็หอยงวงช้างนะครับ มาแบบสดๆแบบนี้เป็นๆอยู่ oyster ญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้ฮะ อันนี้หอยเม่นนะครับ หอยเม่นมาแบบตัวเลยเขาผ่าให้นะครับ ตัวละพันห้าร้อยเยนนะครับ ปลาปลากระเป้าก็มีนะครับ นี่ฮะ จะมาแบบเป็นตัวเลยก็ได้ หรือว่าจะแล่เป็นบางๆมาเป็นจานแบบนี้ก็มีนะครับ โอเคครับ ก็ออเดอร์เสร็จฮะ เดี๋ยวก็ไปจ่ายเงินตรงเคาน์เตอร์แคชเชียร์นู้น แล้วเดี๋ยวให้เขาคิวให้ เราช้อปปิ้งเสร็จนะฮะ แล้วก็มาจ่ายที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะปักรายการให้เรานะฮะว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปปรุงแล้วก็ไปเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะนะครับ
อร่อยจนต้องเก็บทุกชิ้นส่วน ทริปนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาตั้งหลายวันแล้วจะคุณรู้สึกว่าคุณชอบที่นี่ที่สุดเลย ที่นี่คือ Kuromon Market ก็ตลาดนี้ก็จะขายพวกอาหารแล้วก็พวกขนมเยอะมากวันนี้ก็ไปกินสเต็กมาแล้วสเต็กวากิว แล้วก็ไปกินปูทาราบะ แล้วก็มาร้านนี้ร้านนี้ร้านซูชิ รู้สึกว่าทุกอย่างอร่อยหมดเลย โดยเฉพาะสเต็กอย่างอันดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ไอซูชิชิ้นเมื่อกี้น่ะเป็นปลาโอโทโร่ของปลาทูน่าอร่อยมากๆเลย ทุกคนครับดูครับ อันนี้คือกุ้งตัวใหญ่มากๆเลยเกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ย ตัวไซส์เท่ากับไอ้นี่เลย ที่หนีบเอ้ยใหญ่กว่ามือแน่นอนอยู่แล้วอ่ะนี่ครับ เรามาคุโรมงแล้วก็ต้องมาซื้อตัวปลาหมึกครับ เป็นสัญลักษณ์ของไอ้ตัวนี้เลย ที่อ่า Seafood Marketplace
โอ้โหขอบคุณซื้อมาเหมือนกันเลยนะครับ
ไก่ทอดทำเสมือนเลย
โอ้เพื่อนๆครับดูหอยแครงที่นี่ ลูกเท่ากำปั้นนะหอยแครงอะไรตัวใหญ่มากไม่เคยเห็นนะตัวใหญ่ขนาดนี้
นี่ของอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องกินก็คือพวกเทมปุระครับ พวกทอดอะไรพวกเนี้ยนี่ครับถนนเส้นนี้ถ้าสมมุติว่าเดินไปแล้วไม่บรรดบันยังก็ครึ่งทางก็จะท้องแตกก่อน ไปไม่สุด เรามาอยู่หน้าร้านโคซองมากินโคซองกันนะครับ โคซองที่นี่คือมันพิเศษอย่างหนึ่งคือข้างในมันจะมีวิปครีมมันตามภาพอะเมื่อกี้ภาพมันขึ้นมานี่ มีวิปครีมข้างในน่ากินมาก ตอนนี้ตอนกัดเข้าไปในแป้ง มันจะไม่ค่อยมีรสชาติเยอะเท่าไหร่แต่ว่ากรอบมาก เดี๋ยวลองลองกินถึงครีมก่อน อืมนี่น่ากำถึงครีมมาก ครีมหวานมาก